สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่จุนก็จะมาสอนวาดรูปพระรามนะ พระรามแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้วาดเต็มนะ นี่ เริ่มแรกเนาะ เราก็จะวาดตรงจมูกก่อนนะครับ นี่ขีดเฉียงๆพี่จุนเคยสอนวาดไปยังพระราม ยังเนาะ สอนวาดอย่างละเอียดในทุกอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเลยเนาะ นี่ขีดเป็นจมูกโค้งจมูกนะครับ น้องๆวาดด้วย ใช้ดินสอนะครับ ผิดจะได้ลบได้เนาะ เพราะว่า มันจะได้ไม่หงุดไม่หงุดหงิดนะเวลาวาดนะเพราะว่ามันต้องวาดผิดบ่อยใช่ไหมเวลาฝึกวาดนะ ส่วนมากเนาะ นะครับใช้ดินสอแล้วก็เริ่มอ่า เริ่มต้นนะครับในการฝึกวาดเนาะผิดกี่ครั้งก็ได้นะครับไม่มีปัญหา เดี๋ยวมือน้องๆก็จะจำได้เนาะพยายามวาดให้ใกล้เคียงเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นลูกตาเนาะ การวาดรูปเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความสุขเนาะ อย่างแรกดีที่เราจะได้เนาะถ้าเราวาดสวยเราก็จะมีความสุขเนาะเพลิดเพลินนะครับ นี่ ก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าทำได้ตลอดเวลาเนาะในยามว่างนะครับอันนี้ก็เป็นลูกตาเนาะขีดเป็นโค้งแล้วก็ขีด นี่พี่จุนก็ นะครับใช้เทคนิคแบบสไลด์นิดนึงเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นลูกตานะครับ คลิปพี่จุนนี่ก็ สอนวาดอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนนี่มาเยอะมากเลยเนาะ นะครับน้องๆก็เข้าไปค้นหาใน playlist ได้นะในหมวดหมู่ลายไทย นะครับ นี่ น้องๆที่เข้ามาใหม่ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามอันนี้เป็นลูกตาเนาะลูกตาแบบ ลูกตาพระเนาะ นี่ก็จะเป็นลูกตาลักษณะแบบนี้เนาะ และขีดเป็นโค้งคนไหนวาดตามไม่ทันให้กดหยุด นี่อันนี้ก็เป็นคิ้วเนาะส่วนโค้งๆนะครับ เห็นไหม ขีดโค้งมาคนไหน วาดตามไม่ทันนะก็ให้กดหยุดเนาะแล้วก็ย้อนกลับไปดูนิดนึงก็ได้นะครับ นี่พี่จุนก็ว่าเป็นขั้นเป็นตอนอยู่แล้วเนาะ นะครับนี่อันนี้ก็เป็นตรง กลางนะครับตรงหน้าผาก อันนี้ก็ไม่วาดไม่ได้วาดเต็มเนาะ ก็ไม่อยากจะให้เกินสามสิบนาทีเนาะหรอกพี่จุนก็เลยวาดแบบ เออแค่นี้พอเนาะจะได้ง่ายกับน้องๆด้วยเนาะเอาภาพแบบง่ายๆมา วาดกันบ้างเนาะแบบว่าใช้เวลาไม่นานมากนะครับ นี่ เพราะส่วนใหญ่ภาพ คลิปของพี่จุนอ่ะโอ้โหเป็นชั่วโมงงั้นเลยอะ ไม่ชั่วโมงก็สี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่พี่จุนก็เลยแบบว่า เอาเอาวาดอย่างเงี้ยดูดิว่าจะสวยๆดูดิจะใช้เวลาแค่ไหนก็ น่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนาะ นะครับนี่ขีดมานะครับ อาตาก็ตกแต่งเนาะเส้น เส้นใต้ตาเนาะ นี่ลูกตาก็ นะครับ ย้ำตรง ปัดปัดตรงลูกตาหน่อยให้มันนะครับให้มันดูสวยงามนี่ก็เป็นโค้งเนาะอันนี้เป็นชฎาเนาะ นี่พอได้เส้น นะครับแล้วก็ขีดมาคลิปที่แล้วพี่จุนสอนอะไร สอนวาดพระฤาษีเนาะอธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนเนาะ พระฤาษีตาไฟเนาะ นี่อันนี้ขีดเป็นเหลี่ยมตรงนี้ นะครับ นี่ เห็นไหมขีดเป็นโค้งนะครับ พี่จุนนี่ชอบวาดรูปเนาะ <coughs> วาดทุกวันนะครับ ปกติอะถึงจะไม่ลงคลิปก็จริงเนาะแต่พี่จุนวาดรูปทุกวันนะครับ ส่วนมากวาดทุกวันแหละ น่าจะมีธุระจริงๆอ่ะ เนาะ แต่ว่าปกติชอบวาดครับวาดรูปเล่นเงี้ย ก็ถือโอกาสลงใน YouTube จะดีด้วยเหมือนเผยแพร่ด้วยเนาะนี่ขีดเป็นปากจะงอยปากนะครับ แบบประมาณว่าวาดตายคาปากกานะครับ <laughs> แน่นอนเลยพี่จุนดูสภาพดูดูนิสัยตัวเองแล้วเนาะ ชอบวาดรูปนะครับ นี่ ขีดเป็นปากมานะครับน้องๆครับขีดเป็นปากเห็นไหมขึ้นปุ๊บ คนไหนวาด ตามไม่ทันเห็นแล้วเนี่ยว่าต้องวาดอย่างนี้เนาะ นะครับ กดหยุดกดย้อนได้นะ นะครับจะได้วาดได้เนาะ ก็ไม่รู้จะทำวิธีไหนแล้วเนาะ นะครับ คือน้องๆต้องต้องพยายามด้วยแหละ เนาะ นี่พยายามฝึกวาดบ่อยๆนะครับ ใกล้เคียงก็โอเคแล้วแหละเนาะ นะครับเริ่มแรกอะ เนาะ ส่วนมากจะมีน้องๆมาถามพี่จุนเยอะเนาะอันนี้เป็นหนวดนะครับ หนวดนี้ นะครับฝึกวาดเนี่ยมันมันยากอยู่แล้วแหละทุกคนแหละแม้แต่พี่จุนเนี่ยเริ่มต้นแรกๆก็ยัง เนาะแต่ถ้าเรายัง ยังใจรักเราชอบเงี้ยเราก็ ลายไทยเนี่ยพิเศษนะครับน้องๆครับ ลายไทยเนี่ยพิเศษมากเลยคนคนวาดลายไทยได้เนี่ย สังเกตไหมจะเป็นที่สนอกสนใจ ลายไทยจะมีมูลค่าเนาะนี่ปากค่อยๆเนาะ คนวาดลายไทยได้เนี่ยมันประยุกต์ได้เยอะเนาะลายสัก ไปทำลายสักอะไรเงี้ยออกวงออกแบบเงี้ย นะครับ นี่ เห็นไหมขีดเป็นโค้งเนาะ นะครับ ตรงคางเนาะตรงคาง นี่แล้วเป็นเส้นซ้อนอีกเส้นหนึ่ง นะครับ นี่ พี่จุนก็ชอบดูการวาดเนาะ ส่วนมากจะไปดูแบบ การวาดแบบของญี่ปุ่น นะครับของต่างชาติเนี่ย คนไทยก็ดูนะครับแต่ว่าคนไทยเนี่ย ลายไทยเนี่ยพี่จุน พูดเลยเนาะ แบบ ไม่ค่อยเห็นใครโดดเด่นเนาะในเรื่องลายไทยอะ ของ ช่อง YouTube ของคนไทยอะเนาะ ส่วนมากจะเป็นสอนวาดการ์ตูนกันมากกว่า ร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเลยเนาะ ช่องช่องของช่องสอนวาดของไทยเนี่ย วาดรูปไหนจะเป็นจะเป็นการ์ตูนเกือบทั้งหมดเลยเนาะเกือบทั้งหมดเลยอะที่พี่จุนเพราะพี่จุนหาดูมาเยอะมากเลยนะ น้อยมากเลยลายไทยอะน้อยจริงๆอะแทบจะไม่ ไม่มีแบบ ช่องที่แบบว่าจะไอ้นั่นเลยเนาะ แต่ถ้าเป็นช่องแฟชั่นเนี่ยวาดเล่นๆอะไรเงี้ยก็จะจะเป็น การ์ตูน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยจะเป็นช่องสอนวาดการ์ตูนเนาะ ลายไทยหายากมากนะครับหาดูโอ้โห แบบ น้อยอะนะครับ ถึงว่าดิน้องๆก็อยากจะให้วาดลายไทยกันเนาะเยอะๆเนาะก็วาดหมดนะสอนวาดหมดแหละ ลายไทยลายสักกระตรงการ์ตูนสลับกันไปเนาะ การ์ตูนนี่ก็สอนวาดไปเยอะเนาะ นะครับ เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับพี่จุนก็จะวาดอีกประมาณสักอีกสักร้อยปี นะ <laughs> ครับพี่จุนก็วาดทุก ทุกวันน่ะ ลง YouTube อะลงคลิปเนี่ยลงตลอดแหละเนาะ เพราะชอบวาดอยู่แล้วแหละใจเป็นคนชอบวาดเนาะ มาสอนวาดด้วยวาดมั่งสอนมั่งอ่ะอันนี้เป็นโครงหน้าเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นเส้นตรงคอเนาะ นะครับ คือไม่มีอะไรจะทำให้พี่จุนเลิกวาดลงว่าเลิกวาดรูปได้นะครับนอกจากว่าจะ จะจะวาดไม่ไหวอะไรเงี้ย จับปากกาไม่ไหวอะไรเงี้ยหรือว่า ไม่ สิ้นลมหายใจไปแล้วเนี่ยถึงจะเลิกวาด ไม่ไม่มีครับไม่มีจริงๆไม่มีอะไรที่จะทำให้พี่จุนเลิกวาดรูปได้นะ แล้วก็วาดแบบ คือวาด ตลอดอะ คือไม่ได้คิดอะไรนะชอบวาดรูปวาดลงคลิปลงอะไรนะครับ นี่ ขีดมาเป็น อันนี้ก็เป็นเจียกใช่ปะ นะครับ น้องๆสังเกตดูก็จะเห็นเนาะพี่จุนก็ลงคลิป ประจำอยู่แล้วเนาะ นอกจากมีธุระอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะ อาจจะหายไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าไม่มีธุระไม่ได้ไปไหนไม่ได้ อะไรเนาะก็วาดตลอดเนาะวาดลงคลิปตลอด นะครับก็มีน้องๆมาดูกันเรื่อยๆเนาะ นะครับ นี่ เห็นไหมเจียกขีดลงมาเป็นโค้งก่อนนะแล้วขีดโค้งลงมาเนาะ ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้หวังอะไรมากเนาะ นะครับน้องๆครับสำหรับพี่จุนเนาะก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปดีกว่าเราไม่รู้จะทำอะไรแล้ว <laughs> เวลาว่างเนาะให้เกิดประโยชน์เนี่ย ใช่ไหมดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ ดีกว่าวาดรูปไปแล้วก็ไม่ได้เอามาทำอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับ นี่ขีดเป็นโค้งเนาะ นะครับ ยังไงก็คงดูสภาพแล้วคงวาดไปตลอดแหละพี่จุนนะ น้องๆคนไหนชอบก็มามาเชื่อมาชมได้มาเรียนการวาดรูปกันได้วาดตามได้เนาะนี่เจียกก็เป็น เนาะให้เข้ารูปเข้ารอยเนาะ นี่ขีดเป็นโค้งนะครับ พี่จุนเคยพี่จุนลองวาดด้วยใช้ใช้ใช้ดินสอเนาะในการสเก็ตสเก็ตภาพลายไทยเนาะ มันง่ายมากเลยนะครับพูดจริงนะครับน้องๆครับสำหรับพี่จุนเนาะ ง่ายจริงๆอ่ะใช้ดินสอครับ คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะผิดจะอะไรเงี้ย ผิดก็ลบนะครับ แต่ปากกานี่โอ้โหแบบ มันทำให้เก่งเนาะเก่งในการวาดแต่ปากกาเนี่ยกลัวผิดกลัวอะไรเงี้ยนะครับดินสอนี่มันวาดถึงแนะนำให้น้องๆใช้ดินสอวาดกันเนี้ยฝึกวาดกัน นี่ขีดมาแล้วนี้ขีดขึ้นเนาะเป็นรูป เหมือน นะครับเป็นรูปทรงเนาะให้ดู เส้นอ่ะ นี่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ นี่ ขีดมานะครับ ส่วนมากน้องๆนะครับ จะมาดูกันเยอะเนาะ ลายไทยเนี่ยจะชอบกันลายสักลายไทยสอนวาดการ์ตูน อธิบายอย่างละเอียดในทุกขั้นตอนมีเสียงพี่จุนภาคเนี่ย เหมือนกับภาคมวยเลย <laughs> มาดูกันเยอะนะครับ ช่องพี่จุนก็จะจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ จะน้องๆก็จะมาชอบดูกัน นะครับ นี่ ก็วาดด้วยความชอบเนาะ ถ้าไอ้ถ้าวาดด้วยความรักเนี่ยมันก็วาดได้ตลอดเลยครับน้องๆครับ วาดจนยันชาติหน้ายังได้ <laughs> วาดแล้วมีความสุขเนาะ เราก็วาดไปนะครับ นี่ อยากจะสอนวาดแบบ ภาพแบบ เต็มตัวอะไรพวกนี้เนาะ แต่ถ้าสอนแบบพี่จุนอ่ะอาจจะใช้เวลานานเนาะ ถ้าใช้ให้สอนจริงๆพี่จุนต้องวาดเร็วหน่อยนะ ต้องวาดเร็วขึ้นเยอะเลยนะ จะได้คลิปไม่นานมากนะครับ ถ้าสอนแบบเต็มตัวอย่างเงี้ย แต่น้องๆบางคนอาจจะบ่นนะโอ้วาดเร็ว <laughs> แต่ถ้าสอนแบบตามสไตล์พี่จุนเนี่ยโอ้โห วาดเต็มตัวแบบง่ายๆนะ สามโอ้โหสองสามชั่วโมง โอ้มัน มันนานเกินปะ <laughs> เนาะเดี๋ยวก็ดูดูกันเนาะมันต้อง อย่างแรกก็ต้องตัดรายละเอียดออกก่อนนะครับขนาดหนุมานตัดรายละเอียดไปเยอะๆเนาะ แต่ว่าพี่จุนเนี่ยเป็นคนที่แบบ พิถีพิถันไง สอนแบบ พิถีพิถันเกิน เลยเกือบสามชั่วโมง <laughs> แต่มีคนดูเยอะนะ เพราะมันไม่มีไม่มีใครทำอย่างนี้นะไม่มีใครแบบส่วนมากเขาจะวาดกันเร็วๆไงครับน้องๆครับ ใช่ไหม ช่อง ที่เป็นสอนวาดลายไทยส่วนมากเขาจะวาดเร็วๆไงยังไงวาดตามไม่ทันอยู่แล้วแม้แต่แม้แต่พี่จุนนึกวาดเก่งพี่จุนยังวาดตามไม่ทันเลยพี่จุนเห็น เห็นได้หลายคลิปในเนาะในช่องในช่องลายไทย ที่เขาวาดที่เขาบอกวาดสอนอย่างเงี้ย พี่จุนขนาดพี่จุนวาดรูปเก่งพี่จุนก็ยังตามไม่ทันเลยนะแต่โอ้โหแบบถ้าวาดเร็วเขาเร่งด้วยนะเร่งความเร็วด้วยอะไรเงี้ย มันต้องวาดช้าจริงๆเพราะลายไทยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนอะ เด็กๆไม่มีทางวาดตามทันนะครับจริงๆพูดจริงถ้าสอนเนี่ยต้องใจรักมากเนี่ยเพราะมันต้องอดทนจริงๆอ่ะ ไม่ใช่ไปวาดบอกว่าสอนวาดภาพยากๆเงี้ยโอ้โหแต่เร่งความเร็วถ้าแบบ ที่จริงถ้าสอนดีๆจริงๆอ่ะอาจจะใช้เวลาวาดถึง สี่ห้า ชั่วโมงเลยนะสอนวาดอ่ะต่อคลิปหนึ่งอ่ะ แต่กลายเป็นว่าที่พี่จุนเคยเห็นเนี่ยโอ้โหแบบ เหลือเหมือนกับการวาดที่ให้ชมเนาะ เหลือแค่ ครึ่งชั่วโมงเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้น้องๆครับแบบ โหลายไทยเนี่ยแบบ ยิ่งน้องๆที่ฝึกวาดกันแรกๆเนี่ย ไปวาดเร็วอะไรเงี้ย มันไม่มีทางหรอกครับได้แต่ดูแต่คนดูก็มีไง ใช่ไหม บางทีก็อาจจะมองแค่ว่าเอ้ยให้คนดูเขาไม่ได้สนใจหรอกใครจะวาดตามไม่วาดตามเงี้ยก็สนใจแค่ว่าให้คนดูแค่นั้นเลย ใช่ไหม นี่เป็นที่มาถึงทำให้ช่องพี่จุนเนี่ยแต่ละคลิปเนี่ย มีน้องๆมาดูกัน นานมากๆอ่ะเพราะว่าเข้าใจไงว่ามีน้องๆ จำนวนมากเนี่ยเขาวาดตามจริงๆนะ นะครับคลิปพี่จุนเลยมีเวลาแต่ละคลิปอ่ะ เลยมีเวลาในการดูเยอะ แต่น้องๆที่ไม่ได้วาดตามก็มีเนาะนี่ค่อยๆไล่ไปนะครับ วาดตามไม่ทันก็กดหยุดไม่รู้จะวาดช้าไปกว่านี้ยังไงแล้วเนาะคือช้าที่สุดแล้วเนาะของพี่จุนเนี่ยใน ในในที่พี่จุนดูมาแล้วเนาะดูมา จนทั่วไปหมดแล้วเนี่ย เพราะมันมันไม่ได้วาดแบบ ธรรมชาติของพี่จุนด้วยนะช้ากว่าปกติด้วยเนาะ นะครับ คือช้ากว่านี้มันก็ไม่ไหวเนาะเพราะว่า YouTube เนี่ย เขาก็ไม่อยากให้ลงแบบคลิปคลิปนานๆมากเกินไปเนาะคลิปที่แบบยาวๆมากเกินไปอะโอ้โหเป็นชั่วโมงชั่วโมงเงี้ยพี่จุนว่านะแล้วเขาก็คล้ายๆว่า ใช่ปะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะอยากจะให้ คลิป คือคือวาดแทบจะวาด ช้ากว่าปกตินะครับที่วาดอยู่ตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่พี่จุนกำลังวาดเนี่ยปกติพี่จุนน่าจะวาด พี่จุนน่าจะวาดเร็วกว่านี้ด้วยซ้ำไปเนาะ คือวาดวาดปกติของพี่จุนเลยเนาะนี่คือคือวาดรอน้องๆเต็มที่แล้วอะ <laughs> นี่ขีดเป็นโค้งนะครับเห็นไหมตรงคอ คืออย่างเงี้ยคือวาด ปกติพี่จุนวาดปกติใช่ไหมร้อยหนึ่งใช่ปะแต่พอมาวาด สอนน้องๆเนี่ย เหลือประมาณหกสิบ ความเร็วนะ นะครับปกติพี่จุน สมมุติเหมือนรถอ่ะพี่จุนขับร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ปะชั่วโมงหนึ่งขับเป็นร้อยได้เหยียบเป็นร้อยแล้วแต่พอมาสอนน้องๆวาดกันเนี่ยเหลือหกสิบห้าสิบหกสิบอย่างเงี้ย นะครับเพราะว่าหวังหวังจะให้น้องๆวาดตามกันได้เป็นขั้นเป็นตอนอธิบายอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยพอมองแล้วอ่ะพี่จุนดู ดูแล้วแบบ ถ้าไปวาดเร็วเงี้ยเร่งความเร็วเงี้ยไม่มีทางแม้แต่เร่งความเร็วนิดเดียวนะหรือวาดปกติของพี่จุนนะ น้องๆก็วาดตามยากกันอีกนอกจากน้องๆบางคนที่เขามีทักษะจริงๆนะ หรือว่าน้องๆที่เข้ามาดูเฉยๆ ใช่ไหมครับคือเขาเข้ามาชมเฉยๆเงี้ย นี่ นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะก็พยายามแบบให้พอดีพอดีดีกว่า มองว่าให้พอดีสอนแบบพอดีพอดี นะครับ ไม่ช้ามากไม่เร็วมากอะไรเงี้ยครับ น่าจะโอเคแล้วแหละ เพราะคนน้องๆที่เข้ามาชมเนี่ยก็มี มีความต้องการ เนาะ บางน้องๆบางคนก็เข้ามาชมเฉยๆมาดูเฉยๆชอบดูการวาดรูปเนาะ ส่วนน้องๆบางคนในหลายคนเนาะ มาวาดตามเนาะวาดตามพี่จุนกันเนี่ย เยอะนะ ไม่งั้นช่องพี่จุนก็คง ไม่ ไม่มียอดดูที่สูงขนาดนี้เนาะเวลาในการรับชมเนี่ยจะสูงมากเนาะ นะครับในแต่ละวันเนาะ นี่ พี่จุนก็ไม่เลิกหรอกครับ YouTube เนี่ยทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มี YouTube ในโลกเนี่ย <laughs> พี่จุนก็ถือว่าเออเราชอบอ่ะคือถูกทางแล้วแบบเราเราไม่ได้ฝืนใจทำเนาะนี่ขีดเป็นโค้งเนาะตรงข้างหน้านะครับ เราทำเพราะเราชอบอ่ะชอบวาดมีความสุขอะไรเงี้ยพี่จุนชอบใช่ปะ เออแล้วก็ แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่ที่ตามมา นอกจากชอบก็คือน้องๆเนี่ยขอให้สอนวาดเนี่ยให้วาดช้าๆเนาะ นะครับก็สอนพยายามสอนพยายามแนะนำเนาะอะไรที่ นะครับสอนได้ก็สอนพยายามพูดให้หมดแหละ <laughs> มีอะไรก็เกี่ยวกับศิลปะเนาะเกี่ยวเกี่ยวกับการวาดรูปเนี่ยก็แนะนำนี่เห็นไหมปัดปัดมือไปนะครับตามโค้ง นะครับ ก็ทำทำดีแล้วเนี่ยก็โอเคแล้วแค่นี้คง คงคิดว่าพอตทำโอเคแล้วแหละสำหรับพี่จุนนะพอใจแล้วแหละทำเนาะ ทำขนาดนี้นี่ขีดมาเป็นนะครับ เห็นไหมอ่ะย้ำเส้นหน่อย นะครับ ถึงว่าดิทำไม เมื่อก่อนพี่จุนทำคลิป สอนเขียนสอนวาดลายไทยไม่เยอะเนาะ เนาะแต่มีน้องๆเรียกร้องกันมาเยอะเนาะ นะครับ พอลองลองสอนสอนวาดดูเนาะโอ้โหมาดูกันเยอะเลย เพราะว่ามันมันไม่มีไงไม่มีใครสอนแบบละเอียดจริงๆนะ ไม่มีช่องไหนที่แบบว่าสอนช้าๆวาดวาดช้าๆเนี่ยอันนี้ก็วาดไปเนาะบางทีก็วาดเผลอวาดเนาะ นี่ขีดไปเนาะ น้องน้องที่วาดตามเนาะก็พยายามหน่อยเนาะนะครับ ฝึกวาดบ่อยๆเนาะ เห็นอย่างเงี้ยเห็นเห็นวาด ใช่ไหมครับ นี่ขีดเป็น ส่วนมากจะวาดตามกันแหละน้องๆอ่ะ ใช่ไหม ส่วนมากก็ พี่จุนพูดก็ บางทีก็ น้องๆบางคนก็อาจจะไม่ได้ฟังเนี่ย <laughs> วาดตาม เนาะ นะครับนี่ขีดมาเป็นช่อเนาะโอ้แต่แต่รูปเนี้ย พี่จุนพี่จุนวาดใหญ่เนาะเดี๋ยวพี่จุนต้องต่อกระดาษหน่อยเนาะ วาดเต็มกระดาษเนี่ยกระดาษถ่ายเอกสารเนี่ยรูปเนี้ยเนาะ ยังไม่พออีก ต้องต้องยกกล้องขึ้นอีกอะพี่จุนพี่จุนดูแล้วเนี่ย ยกกล้องขึ้นแล้วก็เพราะชฎาสูงมากนะครับแล้วรูปก็วาดรูปใหญ่มากด้วย เกือบเต็มหน้ากระดาษ เอ สี่ อ่ะน้องๆคิดดูดิ กระดาษถ่ายเอกสารนะครับนี่ขีดเป็น เป็นชฎาเนาะก็เอาแบบพื้นฐานง่ายๆไม่ใส่รายละเอียดมากเนาะ นะครับเพราะพอ พอน้องๆหลายๆคนบอกพี่จุนเนาะ บอกพี่จุนจะใส่รายละเอียดเยอะผมวาดไม่ได้เงี้ยอืมเลยเข้าใจเลยโอ้ใช่ใช่ เนาะยิ่งรายละเอียดเยอะก็ยิ่งวาดยากอะเนาะ และยิ่งวาด วาดแบบ เร่งความเร็วด้วยอะไรเงี้ยจบเลย <laughs> เนาะ นี่ขีดมานะครับ วาดตามไม่ทันก็กดหยุดเนาะอันนี้พี่จุน ไปเร็วนิดนึงเนาะ นี่แต่งเส้นนะครับ ไปเร็วนิดนึงนิดนึงเนาะ นี่ เห็นไหมขีดอันนี้ก็ โค้ง นะครับ เป็นการตกแต่งเนาะ นี่ขีดมานะครับ อยากจะทิปทำคลิปสอนวาดที่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนาะ แต่มันก็ไม่ได้เนาะ ถ้าเป็นลายไทยนี่ยากเนาะ ไม่ได้หรอกพี่จุนว่านี่ทำเข้มๆตรง หัวคิ้วเนาะ นะครับ เนี่ยขีดมาเนาะ ขีดเป็นโค้งนะครับ นี่ ขีดมาเป็นโค้งเนาะ ขีดต่อๆนะครับ เอาแค่นี้ดีกว่าเนาะโหนี่ก็ยี่ ยี่สิบสามนาทีแล้วเนาะ นะครับ นี่ ว่าขนาดไม่ ไม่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 ได้วาดจน สมบูรณ์เนาะ โอ้โหยังใช้เวลาขนาดนี้เนาะน้องๆครับ นี่ขนาดพี่จุนว่าพี่จุนวาด นะครับ เร็วไปนิดนึงป่ะ นี่ขีดเป็นชฎานะครับ น้ำแหลม นี่บางทีก็เผลอวาดเร็วไปบ้างเนาะ นะครับก็ต้องขออภัยเนาะ นะครับ น้องๆก็ กดหยุดก็ได้เนาะ นะครับแล้วก็ย้อนกลับไปดูนะ นะครับ นี่ แต่จริงๆก็วาดวาด วาดช้าแล้วเนี่ย ก็ดึงกล้องขึ้นเนาะเพื่อให้ เพื่อให้เห็นเนาะ เห็นไหมภาพใหญ่ไหมเต็มหน้ากระดาษเลย เกินกว่าหน้ากระดาษอีกอะ <laughs> หน้ากระดาษถ่ายเอกสารเนี่ย เอ สี่ เนี่ยน้องๆคิดดูว่าใหญ่ไหม แต่เนี่ยภาพเนี้ย เต็มหน้ากระดาษเลยจนต้องต้องเอากระดาษมาต่อยเดี๋ยวน้องๆมองไม่เห็นกัน เนาะเห็นไหมขีดมา เป็น เหลี่ยมๆเนาะ นี่อันนี้ก็ไม่ยากนะครับพื้นฐานแบบ เลขาคณิตเนาะเพราะพี่จุนก็ ตั้งใจแหละว่าไม่ไม่อยากใส่รายละเอียดมากแต่ว่าถ้าพูดถึงความสวยก็สวยนะก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูว่าไม่ดีเนาะ นี่ขีดมานะครับ ขีดเป็นโค้ง นะครับพี่จุนเห็นเห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละ ดูตั้งแต่แรกแล้วว่าต้องต่อกระดาษแน่นอนเพราะว่า เพราะว่าภาพต้องการวาดภาพใหญ่ให้เห็นกันชัดๆเนาะอย่างที่เคยทำประจำอยู่แล้วเนาะ แต่มันมามามาติดตรงชฎาเนี่ยครับน้องๆครับ นี่ นะครับ ก็วาดเป็นลายกนกเนาะ แล้วก็เหลือ ตรงนี้ก็สุดท้ายแล้วแหละ นะครับวาดเป็น อะไรนะยอด ยอดชฎาเนาะ ยอดมงกุฎ นี่ค่อยๆวาดไปนะครับ เพราะว่าเส้นเนี่ย ต้องวาดตรงๆเนาะ อ่า โหต้องยกกล้องขึ้นอีกมั้งเนี่ย เพราะว่า เห็นไหม แล้วขีดโค้งมานะครับ นี่ ขีดลง คลิปนี้พี่จุนว่าพี่จุนวาดเร็วไปนิดนึงเนาะ นะครับ นี่ เดี๋ยวต่อไป นะครับจะวาดให้ ช้าลงหน่อย อันนี้ก็ถือว่าเร็วไปนิดหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้จะรีบไปไหนเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่จุนก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับทุกคน